สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทาง Facebook นะครับ วันนี้ผมเซนตะคุงชุเดเซเอะนะครับ หรือชื่อสั้นๆว่า CK นั่นเอง ตามที่เพื่อนๆรู้จักกันในนาม CK นะครับ วันนี้ผมก็ได้ไป casting งานพิธีกรช่องเคเบิลช่องหนึ่งมานะครับ กับชื่อรายการว่า ICU ไม่ใช่สิ IUV ถูกแล้วครับ ก็เป็นเทปแรกนะครับ ทางช่องเคเบิลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าคนที่มา cast วันนี้ก็เก่งๆทั้งนั้นเลย ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนๆทาง Facebook ทาง Instagram แล้วก็ทาง Socialcam ทุกๆคนเลยนะครับ ที่คอยติดตามผลงานแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับ ก็คำติชมต่างๆ ก็จะไปปรับปรุงตัวนะครับ ไว้ว่างๆยังไงผมจะมาอัพ Socialcam ให้หายคิดถึงกันละกันนะครับ ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ